มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่ง ก็ได้เวลาเดินทางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หยุดไปเสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์นะครับ ผมหยุดไปตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ไป ดำนาครับพี่น้องสามเขานะครับ ถ้าท่านผู้ชม ได้ดูคลิปย้อนหลังก่อนตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับ ก็คือเอ่อเอาลงมาผ่ามันเห็นอยู่ดอกเนาะ เอาไว้นี่แหละเอาลงครับ นะครับท่านท่านผู้ชมจะเห็นว่าอ่าผมบ้านเขาไม่นะครับ สามนะครับไถไอ้ปั้นถิ่มเลยนะครับ ไอ้ตรงนั้นตรงตรง ตรงที่ผมเห็ดที่แรกนะครับปีนี้เห็ดหน้าซีเทียแล้วพี่น้อง ยังพอท่านเกิดอยู่ รอบแรกนะครับที่ผมไปไปไถ ไถวานนะครับ หวานแล้วก็ไถกบนั่นแหละ นะครับก็คือ ไม่ดีครับ เกิดไม่ดีทีนี้ก็ เลือกเอาที่อ่าปั่นเอาเฉพาะที่ที่มันแบบ อ่ามันไม่เกิดนะครับ เลือกที่จะปั่นเอาที่ที่มันไม่เกิด มันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก ไอ้แมงกีซ้อนแม่พี่น้องบ้านเขาเอิ้นแมงกีซ้อนนะภาษาไทยผมก็บ่รู้นะ ว่าเขาเอิ้นแมงอีหยัง นะครับ กีซอนนะครับแมงแมงกีซอน <laughs> นั่นแหละครับ มันมาอุ่นนะครับมาดุด กัดหักกัดหยังขาดเบิดนะครับฟอ เนี่ย ตายครับ ท่านผู้ชม ตายวันนี้น้องเมียมันก็เลยมาสูบนะ มันมาเสียวก้ามาดำ บอกมาซ้ำ ก็เลยกลายเป็น ผมก็เลยไปโลกก้านะมูนั่นนะครับโลกเอาที่ว่ากอใดมันใหญ่ๆนะครับ เอามา เอามาปลูก นะครับเอามาดำไหมนะครับตอนนี้ก็เป็นเลยเป็นได้ดำนาเลยครับแต่น้ำยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ไฟแดงบรบือนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เลี้ยวขวาก็ใช้สองเลนได้นะครับ ธรรมดา ก็ใช้เลนเดียวนั่นแหละแต่ถ้าเป็นหน้าเทศกาลตรงเลนนี้เขาจะเปิดให้นะครับจะมีป้ายพิเศษที่เขาทำขึ้นมาบอก นะครับ มันก็เลยเหตุให้คนรถติดเป็นนิสัยแบบว่าเลี้ยวเลนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟแดงอ่า ปล่อยไปพร้อมกันเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบเนี้ยนะครับเขาอยู่เลนนี่ก็ได้อยู่นะครับ เราก็ค่อยๆเลี้ยวเข้าไปนะครับอย่าไป เบียดเพื่อนขึ้นฟุตบาทนะแม่นเนี่ย นะครับ ก็ตีวงโค้งออกไปนะครับ เนี่ยโค้งเข้ามา โค้งเข้ามาเข้ามาเลนซ้ายเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่ครับ เลนนี้ก็จะเหลือ ให้รถอ่าที่ชิดขวาเมื่อกี้นะครับไปได้นะครับ ถ้า รถใหญ่ไปอยู่เลนซ้ายไอ้ไปอยู่เลนขวาสุดเลยนะครับเลี้ยวได้ไหมนะครับเลี้ยวได้นะครับ ถูกต้องเลยแหละ นะครับ แต่ว่าย้ามเขาตีวงนะครับรถเลนรถเลนกลางน่ะสิแทรกเข้ามา <laughs> พี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีกันอีกวิธีหนึ่งนะครับผมจะใช้แบบนี้นะครับแต่นครนายก ถ้าเป็นนครนายกอ่าเมียโทรมาพี่น้อง ถ้าเป็นนครนายกอย่าไปทำนะครับนครนายกเนี่ย <laughs> อย่าไปยืนเลนกลางนะเอ้ย อย่าไปยืนเลนอ่า ขวาสุดนะครับ ผมเคยถือแล้ว <laughs> เขาผิดเลนนะครับ เจอไป สี่ร้อยก็ห้าร้อยมาสาวแล้วนะแต่ผมขับรถ ไม่ไม่หมดไหมถ้าขับถ้าขับท่านเปลี่ยนหมดไหม พูดแล้วครับ ถือไปห้าร้อยวะ เซ็งเลย ผมไปชิดขวาสุดไง นะครับที่จริงรถบรรทุกเขาจะให้ยืนยืนเลนกลาง นะครับเราต้องดู เส้นจราจรดีๆนะครับ มันจะเหตุเป็นสองถ้าบอกว่าเลนกลางกับเลี้ยวขวาได้เลนซ้ายเลี้ยวขวาได้นั่นแหละครับเรายืนเลนกลางเลยนะครับ <laughs> ขันว่าอย่างท่านน่ะถือแค่ <laughs> นะครับก็ได้เวลาออกเดินทางนะครับท่านผู้ชม ปวดขาเบิดพี่น้องนะครับเลยได้ออกแต่เว้นจังหน่อย นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ คือตอนนี้ก็ให้ให้เมีย ให้ให้เมียผมนี่หากามาดำเหรียญนะครับย่างมือเสาย่างมือแรงนะครับ โลกามาดำเหรียญสามเหรียญนะครับเพราะไม่ให้มันหมองไหนที่มันบ่เกิดเอาอะ โลกเอาอยู่หันละ โลกเอาย้อนเอาหมองที่มันหนาๆนะครับเอามา เอามาดำไม้มาปลูกไม้นะครับเพราะมันได้ ขี่ไล่ไหลบ่ไปเกี่ยวแล้ว ตอนนี้ขึ้นเนินอยู่นะครับเนี่ย ปลายทางก็สาไทยครับท่านผู้ชมนะครับ ผมมีแนวปิดบังครับผมทำ YouTube นี่ท่านผู้ชมรู้จักเบิดล่ะพี่น้องมีลูกจากคน <laughs> มีพ่อมีแม่จากคน <laughs> เออพ่อแม่ต้องมีผู้เดียวตัวเนาะ เออมีพ่อผู้เดียวมีแม่ผู้หนึ่งตัวเนาะ นะครับมีเมียจากคนมีลูกจากคนท่านผู้ชมรู้จักเบิดแหละครับชีวิตผม คือ ไม่มีแนวปิดบังครับ คือสไตล์ผมแบบสไตล์แบบบ้านๆอยู่แล้วนะครับสไตล์ครอบครัว นะครับ ทำงานเป็นเป็นทีมเป็นครอบครัว นะครับ นี่คือแบบ ผมชอบแบบนี้นะครับ บ่มักแบบไปหากินผู้เดียวอย่างเงี้ยผมไม่เอานะครับแบบแบบนั้นผมไม่ไป นะครับถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างอย่างที่ผมซื้อรถมาท่านผู้ชมก็ก็เห็นนะครับซื้อรถเกี้ยวรถไถนะครับ ซื้อรถดั้มอย่างเงี้ยนะครับคือทุกคนได้ทำกับผมหมดนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าคนไหนใจเอาก็คือได้ทำกับผมหมด แนวแนวทางผมนะครับ ถ้าถามว่าเอาตัวนี้นะครับทำไมไม่ซื้อเทรลเลอร์เอาเอาหัวลากเลยนะครับ กา จะกี่วางไหนเนาะพี่น้องเนาะ ใจว่าถึงวางที่รถเออ ใจว่าถึง นะครับ ผมก็จะได้มาหาคนเดียว อ่าว่าแบบดูดี <laughs> ผมมีแต่มาหาอยู่ผู้เดียวนะครับ ผู้อื่นก็เจ้าก็ได้อยู่บ้านซื่อๆนะครับแต่ถามว่า ผมยอมนะครับยอมที่เสียสละคนเดียวผม ใจว่าถึงแหละพี่น้องเอาง่ายๆเลย แนวมันมาแล้วบ่ได้เองเด้ ไปที่ว่าหาคำบอกซะด้วย นี่แหละครับก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ ยังไม่ได้ซื้อพวงมาลัยเลยนะครับ เอ่อของดีตรงนี้ก็จะได้เอาลงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของก็เจ้ามาถามเอานะครับ คือผมผมไม่ได้แตะนะครับมีแต่ซื้อพวงมาลัยไหว้อย่างเดียวนะครับของผมก็อยู่บนนี้นะครับ อยู่ข้างในนะครับ อ่า ฝ่ายฝ่ายเนี้ยของดีผมก็มีแต่ฝ่ายผูกแขนแหละพ่อแม่ให้มานะครับ จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้องนะครับ ต้องขออภัยเมื่อวานที่ไม่ลงคลิปนะครับว่าจะลงคลิปดำน้าแหละพี่น้อง โอ้ยปวดขาเบ้อเอาโหลดจะกี่ไปหอดใส่ดินี่โอ้เสือ จะกี่ไปหอดใส่นี่ปวดขาครับ <laughs> ที่หลาหน่อยเสียงตาหน่อยมาเบื้องกล้องพร้อมนี่เพิ่น นี่แหละครับแล่นรถอยู่บ้านมันก็สบายอย่างนี้แหละครับมีเวลาได้เฮ็ดของเจ้าของพร้อมนะครับอยู่บริษัทเก่าผมผมก็เข้าบ้านแบบนี้นะครับ อยู่บริษัทใหม่นะครับมาอยู่บริษัทใหม่ก็เกรงใจเถ้าแก่เพิ่นอยู่นะครับ กะ จะออกแต่เว้นจากหน่อยนะครับ อยู่บริษัทเก่าเนี่ยผมมือนี้บ่หลุดสี่ทุ่มนะผมบอกไว้ก่อน <laughs> เพราะผมรู้ไงว่าวันอาทิตย์รถมันจะติดนะครับ แต่ถ้าแต่ต้องเป็นรถรถที่แบบ อ่าความพร้อมคือมันมันต้องแบบพร้อมแล้วนะครับรถอ่ะ คือตัวนี้ผมยังเดาใจจับทางมันไม่ถูกนะครับ ผมก็เลยต้องมาแต่วันหน่อยนะครับ ออกแต่เช้าเนี่ยอย่างน้อยนะครับเพราะว่าอย่างว่าที่เกิดมันเพี้ยมันห่างเขากับมีมีทางมีทางแก้แก้ไขทันนะครับ แต่แต่ถ้าเป็น อ่า แต่ถ้าเป็น เขาขันเขาออกเด้อคือยังซีทุ่มยังผมมานั่น เรียบร้อยนะครับบอกไปเลย มีหนำซ้ำจะโดนเท่าแก่ด่าอีกนะครับว่าอีก เวลาถ้าหมกโดนเจ้าไปเฮ็ดหยังคนนี่ว่าอีกเลย เออ นะครับท่านผู้ชมต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยครับ จดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง นะครับหกสิบยั่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ไปทางสาไทยไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะครับเพราะว่า ชิปปิ้งด้วนนั่นบ่ได้เห็ดนะครับอันนี้ชิปปิ้งได้อีกวุ้ย พี่คนนี้ช้าอยู่แล้วเออผมบอกตรงรถ ช้าและอีกอย่างไม่รู้ว่าจะมีตู้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ งานจะเร็วไม่เร็วก็อยู่ที่ชิปปิ้งอีกนะครับ ถ้าชิปปิ้งอ่าเขาคล่องเขาแบบ อ่าคล่องแคล่วอ่ะเหมือนพี่ณรงค์อ่ะ สุดยอดแล้วพี่ณรงค์อ่ะนะครับหาที่ไหนเปรียบไม่ได้แล้วผมบอกตรงเลยตั้งแต่เรียนรถมามีพ่อใหญ่เนี่ยเร็วที่สุด อ่า ผู้อื่นผมบ่เห็นไว้อย่างคนเลย คนที่อ่าอยู่ในคลิปอ่ะคนที่ ตาอ้วนๆหน่อยอ้วนๆขาวๆอ่ะนั่นแหละ ที่ชอบพูดมาหยอกล้อกับผมดีๆอ่ะนั่นแหละคนนั้นแหละ คนนี้นี่ด่วนนะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็นัวหัวมวนกันไปครับท่านพี่น้อง <laughs> นะครับเนี่ยผมไปดำแบบนี้แหละ แต่ของผมหมอกระดำ อยากเกิดบ่เกิดบุ นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ